I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเท็กซัสครับ จะไปชมกันครับวันนี้จะมีผลงานไหมครับ รู้สึกว่าช่อนป๊อกๆจะเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวลอง กอผิวน้ำมาดูครับ กัดไม่โดนครับ กัดไม่โดน กัดไม่โดน เอาใหม่เอาใหม่ เรียบร้อยไปไหมสายไปไหม ไปไหมอุ้ยโดดโดด โดด ยังอยู่ไหม เรียบร้อย ไปแล้ว เฮ้ยยังอยู่เหรอ อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่อยู่ อยู่ครับอยู่ครับ โอ้โห รอดตายแล้วครับวันนี้ ไซส์สวยไซส์สวย นึกว่าจะหลุดไปซะแล้วเห็นโดดอ๋อวิ่งมาเจอเพื่อนเพื่อนเลยโดดหนี ยังไงครับผลงานวันนี้ครับมีผลงานแล้วครับ นี่ครับเสร็จแล้วเราก็ ปล่อยครับปล่อยโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งดีสิลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็น อย่าปล่อยให้ เข้าปากเลย มามา ปล่อยกันไปปล่อยไป ฮึบ อืด ล้างเหยื่อล้างเหยื่อ ปล่อย ครับเมื่อกี้ตกไปนะครับเหยื่อ ฉีกแล้วนะครับ ผมก็จะมาเปลี่ยนด้านนะครับ ครับ เอาด้านที่ไม่ฉีกที่ยังดีอยู่นะครับ ครับเจาะลงไปครับ โอเค ลองดูครับ ว่า จะเป็นยังไง เรียบร้อยกัดไปแล้วอีกหนึ่งครับ ไปแล้วครับสายวิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ เก็บครับเก็บสาย โอ้โห โอ้โห คายก่อนนะครับ เสียดาย คายไปซะแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ สายจะ ส่งนานไปหน่อย เสียดายเสียดายเลยครับ จัดใหม่จัดใหม่นะครับดูฉีกมาแล้วเหยื่อผม ครับฝังเข้าไปครับ แก้ตัวอีกทีครับแก้ตัว โอ้โหมีหลายตัวเลยครับ ระแวงมากเลยครับ3ตัวกอผ่านว่ายหนีหมดเลยครับเห็นครับน้ำฟุ้ง <laughs> เป็นฝนคุ้งขึ้นมาเลยครับ โอ้หมดหลอดครับหมดหลอด ตัวเล็กครับตัวเล็ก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 มาไหมไม่มาครับไม่มา หมดครับหมดจริงๆครับ เรียบร้อยครับกัดอีกแล้วครับ นะครับ เก็บสายตึงครับเก็บสายตึงครับ โอ้ยกระโดดคู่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 ครับกระโดดคู่ ไม่ ไอ้ป๊อกนี่โหดจริงๆครับแถวนี้ นี่ครับ โหดมากครับไซส์นี้ ไปครับ ปล่อยครับปล่อย ปล่อยครับปล่อย ปุ๊บ จม บ๊ายบาย นี่ครับยังพอมีเวลาเหลือครับลองหาตัวที่3ครับ แต้มที่3แต้มที่3หมดอีกแล้วครับ จะเล่นเท็กซัสครับตอนนี้กลายเป็นกอหิวน้ำไปแล้วครับ น้ำตื้นมากครับ ไม่คิดว่าน้ำจะลดไปขนาดนี้ เอ๊ะผมเห็นตัวแวบๆเห็นตัวแวบๆใช่ไหม ใช่ไหม ดักหน้าดักหน้า ไปไหนวะไปไหนวะ ทำไมหาไม่เจอ ฮึบคุดอยู่เหรอคุดอยู่เหรอ ไหนลองดูซิยังคุดอยู่ไหม ไม่อยู่ไม่อยู่ เอ๊ไปไหนวะ ไม่มีไม่มี กลับไปทางเดิม ไปไหนไปไหนหมดแล้ว สงสัยจะระแวงหมดแล้วครับ วัดจริงกระโดด 2-3 ตัวเลยครับ หมายนี้ป๊อกป๊อกเยอะมากน้ำแห้งๆนี่ กัดดีจริงๆ ฝั่งนี้หาไม่เจอฝั่งนี้ไปไหนหมด โอ้โหฝนมามืดเลยครับเดี๋ยวอาจจะต้องเพ่นแล้วครับ ว้าว ดูครับ ไม่ไหวแล้วครับฝนมามืดเลยครับเนี่ย โอ้โห มาเป็น โอ้โห ขอตัวก่อนนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีครับ